หนิงปณิตาอัปเดตเรื่องหย่าจินจรินทร์บอกให้กฎหมายเป็นคนจัดการ เรียกได้ว่าพักกายพักใจเหินฟ้าบินไปทำงานไกลถึงต่างแดนค่ะสำหรับนางร้ายสุดแซ่บในตำนานอย่างหนิงปณิตา งานนี้ก็ยังมีประเด็นร้อนรอปะทุอีกมากมายนะคะ ทั้งเรื่องฮอตที่น่าจับตามองอย่างข้อความแฮชแท็กสุดเศร้าขึ้นแท่นนางเอก เอ็ม วี เจ้าน้ำตา และข่าวคราวเรื่องที่หลายคนสงสัยอย่างเช่นสถานะครอบครัวค่ะล่าสุดนางร้ายตัวแม่หนิงปณิตาก็ได้เปิดใจเคลียร์ด่วนกับผู้สื่อข่าวส่งตรงจากเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสแบบหมดเปลือกนะคะ ถามว่าปัญหาครอบครัวที่มีข่าวก่อนหน้านี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ดีขึ้นหรือยัง คือตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่มันจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะยังไงก็ให้มันเป็นเวของมัน ใครจะเข้าใจแบบไหน แต่สำหรับเราเราทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว และเราก็โอเคที่สุด ถามว่าหลายคนยังสงสัยเรื่องการหย่า อันนั้นเราก็ให้มันเป็นไปตามเวลาของมัน เราพูดอะไรไม่ได้นอกจากเวลาจะเป็นคำตอบของมันเอง ซึ่งมันก็มีบทสรุปที่เป็นทางออกชัดเจนแล้วของเราสองคน แต่วันนี้สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด ก็คือทำหน้าที่พ่อกับแม่ของน้องนิรินให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยา เราว่าไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นแล้ว ทุกวันนี้แค่ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดก็จบ และการที่เราจะทำหน้าที่แม่ให้ดี ณ วันนี้เราก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพของเราในแง่การทำธุรกิจให้มากขึ้น ส่วนข้อตกลงเงื่อนไขการหย่ามันจบกันไปแล้วหรือยัง ถามว่าจบไหม เราขออนุญาตตอบแบบนี้ว่า วันนี้เราก็ทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ลูกที่ดีที่สุดแค่นั้น ในส่วนของเรื่องการฟ้องร้องมันก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าให้กฎหมายเป็นตัวดำเนินการจัดการดีกว่า ซึ่งเรื่องแบบนี้เราไม่ยุ่งแล้ว แต่ณวันนี้ศาลรับฟ้องแล้วก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ที่เราได้ฟ้องในเรื่องของมือที่สามไป ซึ่งศาลก็รับฟ้องแล้ว ถามว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่เรามีแค่ไหน มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะเราไม่ใช่คนผิด เราเชื่อว่าความยุติธรรมมันก็ต้องมี เรื่องของเราไม่ใช่เป็นการฟ้องหย่า เพราะบางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเราฟ้องหย่า จริงๆไม่ใช่ฟ้องหย่า แต่เป็นการฟ้องบุคคลที่สาม ที่กระทำให้เกิดปัญหา แล้วถ้าสมมติเราพูดประโยคนี้แปลว่าเราฟ้องบุคคลที่สามที่ทำให้เกิดปัญหา ก็จะมีคำพูดตามมาในคอมเมนต์ต่างๆ ว่าแล้วทำไมถึงไม่จัดการคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเอง ซึ่งอันนี้แหละก็คือวิธีการจัดการคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเองด้วย หนิงปณิตากล่าวค่ะ